เอาละครับสวัสดีวัยรุ่นดูไบครับอยู่กับผมทรงบังขอตังแม่เดี๋ยวทดสอบแบงค์กันให้รับชมนะครับเริ่มต้นจากตัวของ Rambo ตัวนี้จะพิเศษนะครับเพราะว่าจะมีจุกอัดแรงดันปกติ Rambo เนี่ยมันจะไม่มีจุกอัดแรงดันนะครับอันนี้เนี่ยสามารถหันปืนมีลูกนะแต่สามารถหันปืนเข้าหาตากล้องได้เพราะว่าผมรีวิวให้คุณรับชมนะครับนั้นหมายความว่าคุณจะต้องเห็นทุกมุมนะครับผมและแบงค์กันเวลาลั่นใส่ใครเนี่ยมันไม่ตายหรอกครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นให้โปรดเข้าใจด้วยว่าหลักความปลอดภัยเนี่ยมีแต่ว่ามันไม่เหมือนกันหลักความปลอดภัยก็คือการใช้กับอาวุธปืนนะครับแต่นี่คือผมรีวิวสิ่งเทียมอาวุธนั่นหมายความว่าผมจะต้องให้เพื่อนๆเห็นทุกซอกทุกมุมนะครับอย่ามาดราม่ากันนะครับว่าหันปืนใส่ตากล้องนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับผมตากล้องผมเนี่ยอยู่กับแบงค์กันมานานแล้วนะครับไม่มีใครเขากลัวหรอกผมก็ไม่กลัวนะลั่นใส่โดนแบงค์กันยิงก็ไม่ตายไม่เจ็บนะครับอ่ะมีจุกแรงดันนะครับโอเค ทดสอบ Rambo 2004 นะครับ อุ้ย Rambo มีจุกอัดแรงดันเพื่อนๆเสียงแบบ เวอร์ก้าครับเวอร์ก้ามันจะ ค้างสไลด์ไม่ได้นะเพราะว่าปืนมันไม่มีการค้างสไลด์นะครับจะเป็นปืน mini compact นั่นเองนะครับผม ทดสอบเวอร์ก้าครับ นี่ครับเวอร์ก้านะครับตัวต่อมาเป็น906นะครับ906ตัวนี้เสียงดังนะครับ906นี่ครับ หูแอดวิงไปแล้วนะครับตอนนี้ต่อมาเป็นซิกนะครับซิก365นะครับผม ตัวต่อมาเป็นซิก320ตัวต่อมาเป็นกล็อก19เป็นเจาะ port นะครับเจาะ port มา นั่นเองนะครับตัวต่อมาเป็น1911 Colt Government โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละขอบคุณครับ เอาละครับสวัสดีครับอยู่กับผมทรงบังขอตังแม่นะครับผมวันนี้ไม่ใช่ช่างนันนะครับผมเป็นตัวแทนมาจาก ตุรกีนะครับมาจาก บริษัทจากตุรกีนะครับผมก็คือ CEO ใหญ่เลยครับจากบริษัทแบงก์กันนะครับมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับผมก็มาจากตุรกีนะครับผมชื่อว่าทรงบังขอตังแม่นั่นเองนะครับผมโอเคอัปเดตให้ชมกันอีกแล้วนะครับหลายคนที่เงินเดือนใกล้จะออกกันนะครับก็เล็งๆตัวไหนไว้นะครับก็เดี๋ยวเงินเดือนออกก็ทักทายกันมาได้นะครับโอเคกล้องเข้าดูใกล้ๆเลยนะครับผม ก็นะครับมีนะครับเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น mini compact นะครับ compact นะครับผมและตัวนี้ก็เป็นปืนพกฝั่งขวาเนี่ยเป็น mini compact กับ compact ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นปืนพกปกติเริ่มจากปืน mini compact กับ compact กันก่อนนะครับตัวเล็กสุดก็คือเวอร์ก้านั่นเอง นะครับอีโคเวอร์ก้านะครับผมนี่นะครับตัวเล็กน่ารักกระทัดรัดจิ้มลิ้มแข็งปักเลยนะเพื่อน เหล็กเนี่ยแบบว่าวัสดุเนี่ยโหโคตรแข็งนะครับผม ตัวต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับก็จะเป็นทั้ง body ทั้งสไลด์เหล็กตัวต่อมาเป็น Rambo Ser 204 ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวของ มันจะเป็นข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นโพลิเมอร์ข้างบนจะเป็นโลหะนะครับผมตัวนี้ก็ยังสามารถใส่ เก็บเสียงได้นะก็จะสามารถใส่เก็บเสียงได้เวลายิงมันก็ยังปุกปุกปุกนะครับตัวต่อมาเป็น906นะครับเป็น906เนี่ยมันเป็นโมเดล ข้างล่างเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันข้างบนจะเป็นโลหะ ถ้าให้เรียงนะครับถ้าให้เรียงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ถ้าให้ผมเรียงก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นวัสดุ ก็คือเอาแบบว่าดีสุดอันนี้ก็คือจะเป็นวัสดุที่ไม่ ดี ในระดับหนึ่งอันนี้ก็จะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งอันนี้ก็จะดีในระดับหนึ่ง ตัวของ365ก็จะดีในระดับหนึ่งเอาเป็นว่าเรียงกันขึ้นมาตัวต่อมาเป็น906นะครับ906เนี่ยมันจะเป็นปืนที่แข็งนะครับผมเป็นแข็งมากเลยนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างเขาเป็นแบบนี้นะครับตัวของ ปากลำกล้องก็สามารถรมดำได้แต่นี้ผมขัดเป็นสีเงินเอาไว้แต่ถ้า ลูกค้าที่รับตัวนี้เนี่ยอยากจะให้รมดำข้างหน้าก็ได้ขอมาเลยนะครับฟังเสียงสไลด์ของ906กันหน่อยนะครับฟังเสียงหน่อย นี่ครับ นี่ครับ นั่นเองนะครับเสียงก็จะ feel สวยๆหน่อยตัวต่อมาเป็น365นะครับ P365 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็รีวิวไว้บ่อยแล้วนะครับนี่ลูกหมดสไลด์ค้างก็เป็นอย่างนี้นะครับ365นะใครเล็งๆไว้นะครับทักทายกันมาได้นะครับ โอเคตัวต่อมาเป็นซิก320ซิก320กับ365เนี่ยต่างกันยังไง ซิกเหมือนกันนะครับ ซิกเหมือนกันนะ นี่ครับ ซิกเหมือนกันแต่ขนาดไม่เท่ากัน365จะเล็กกว่า P320 นั่นเองนะครับ ก็320เนี่ย ตัวปืนเนี่ยก็รีวิวไว้บ่อยแล้วนะครับไว้บ่อยแล้วจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นผมรีวิว320เนี่ยเยอะนะครับหลายรอบหลายคลิป นะครับแล้วก็รีวิวไว้บ่อยจริงๆนะครับ marking เขาจะเป็นร่องลึกนะครับเขียนว่า SIG นะครับ SIG Sauer P320 นะครับเป็น marking ร่องลึกนั่นเองนะครับเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมป่วยตัวต่อมาเป็น Glock 10 Glock 19นะครับ Glock 19 ตัวนี้เป็นงาน retail นะครับ เป็นงาน retail นะครับเขียนว่า Glock 19C retail นะครับนี่นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจุกอัดแรงดันแบบเหล็กกั้นนะครับกั้นแรงดันเอาไว้นะครับจะไม่ใช่จุกอัดแรงดันแบบตัวของ365เนี่ย365เนี่ยจะเป็นจุกอัดแรงดันแบบไขแต่ ตัวของก๊อก19เนี่ยจะเป็นจุกอัดแรงดันแบบเหล็กถักนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็จะเจาะสไลด์มาเจาะ port มานะครับเพื่อที่จะในปืนจริงเนี่ยเขาก็จะได้ลด แรง recoil นะครับแรงถีบของปืนนะครับแต่ใน blank gun ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเจาะมาเพื่อความเท่เพราะมันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนั่นเองนะครับ marking เขาเป็นร่องลึกนะครับเขียนว่า Glock 19 นะครับออสเตรเลีย9x 19นั่นเอง marking ก็คือตรงจุดเลยนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีปั๊มคำว่า Glock มานั่นเอง นะครับผมนี่นะโอเคเป็นงานของรีเทฟังเสียงสไลด์หน่อยนะครับตัวนี้ก็รีวิวไว้แบบละเอียดแล้วนะ เสียงสไลด์เพราะนะครับ สไลด์เพราะ เสียงสไลด์เพราะจริง นะครับ marking ก็สวยปืนสภาพใหม่ๆหอมๆนะครับตัวต่อมาเป็น เป็นโครนะครับโค Government สีดำ อักซาปัจจุบันเนี่ยมือหนึ่งสีดำไม่มีที่ไหนมีของแล้วนะเพื่อนหมดกันทุกร้านเลยนะครับ ตัวล่าสุดสีดำที่เราเพิ่งลงไปก็ขายไปแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้สีดำไม่มีในประเทศไทยแล้วมือหนึ่งนะแต่มือสองก็ยังมีจำหน่ายตัวนี้เป็นสินค้ามือสองสภาพมือหนึ่ง ดูครับสภาพแบบว่า โอ้โหนี่คือมือสองแล้วเนี่ยสภาพแบบว่าใหม่กิ๊บอ่ะเพื่อนใหม่กิ๊บอ่ะจริงนะครับ marking ก็จะมีเป็น marking ร่องลึกเขียนว่าโค Government นะครับผมนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหรียญม้านะครับเหรียญโคนะครับผมเหรียญโคนะครับเหรียญโคทั้งสองฝั่งเลยนะครับจุกอัดแรงดัน แบบ จุกไขนั่นเองนะครับของอักซานะครับฟังเสียงสไลด์ของอักซาหน่อยนะครับ โอเค นี่ครับเสียงสไลด์อักซานะครับแบบนี้เลย นี่ครับ โอเคนะครับผมก็ คงจะประมาณนี้นะครับคงจะประมาณนี้นะครับ สำหรับผมนะครับตัวแทนจากบริษัทตุรกีนะครับบริษัทม้าทองแดงนะครับผมก็คงจะมีประมาณนี้แหละนะเพื่อนถ้าชอบถูกใจเงินเนื้อนอกก็ทักทายกันมาได้นะครับ โทร 093-309-2340 หรือแอดไลน์มาที่ @205OWLBY วันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟกัน ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ ยังไม่ค่อยหายไข้นะครับผมก็โอเคขอบคุณ คุณผู้ชมนะครับที่ติดตาม support กันมานะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยวันนี้ผมช่างนายซอฟกันขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ มีปืนกี่กระบอกตรงนั้นอะ